ในคลิปนี้นะครับผมประตูใน Minecraft นะครับประตูพวกนี้นะครับผมเมื่อเราทำการเปิดนะครับเราจะถูกวาร์ปไปที่ไหนก็ได้สักที่นึงนะครับผมเรียกว่าประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอนเลยนะครับทุกคนเป็นไงบ้างในคลิปนี้นะครับเราทำการจบเกมได้หรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะง่ายขึ้นหรือมันจะยากขึ้นนะทุกคนไปดูกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมพุ่งเรื่องสู่สองล้าน sub นะครับไปเอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองชามนะครับวันนี้กับพี่เฟรมก็ไอ้ชามทุกคนนะ
ครับผม
เฮ้ยทามพี่เฟรมใน Minecraft ในวันนี้นะครับผมเราทำการเล่น Minecraft กันนะครับแต่วันนี้เราทำการหาทางจบเกมไม่ได้พี่แต่ว่าประตูในครั้งเนี้ยประตูครั้งเนี้ยเราจะโกงมากเลยพี่พี่ลองคาประตูดู
จบเกมอีกเดียว ขับประตูได้ได้ได้แป๊บนึง
เอางี้พี่เฟรมขอไม้หน่อยพี่เฟรมขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยวันนี้นะครับผมคือประตูนะครับเราจะเป็นประตูโดเรมอนนะทุกคนนะคือประตูเนี่ยจะไปที่ไหนก็ได้นะครับพี่เฟรมลองกดเปิดดิ อุ้ย
เอ้า
พี่กดเปิดใหม่พี่ปิดแล้วเปิดใหม่
เฮ้ย
เออคือ
วาร์ป
คือครั้งแรกนะครับผมประตูนี้นะครับไปทำการวาร์ปสุ่มนะครับเสร็จแล้วมันจะส่งผู้เล่นด้วยความชิบหายคือว่าปกติเนี่ยเขาบอกให้เล่นในแค่ single player นะครับแต่ครั้งนี้ผมมาเล่นแบบ multiplayer ทำไม่พูดวะเป็นที่อะไรฮะพูดได้เออนั่นแหละคือ
โอ้ ว้าว
โหทะเลทรายเลยว่ะ
มันจะเป็น multiplayer ทุกคนเสร็จแล้วนะครับคือทุกการเปิดประตูนะครับมันจะสุ่มพื้นที่นะครับและมีโอกาสที่จะสุ่มพื้นที่ไปอยู่ในที่ที่เรียกกันว่าอ่าพวก Nether กับ The End ด้วยนะทุกคน
โอ้
โอ้
ยลองลองลอง
ครั้งนี้มันเลยง่ายกว่าเดิมเลยพี่ตรงแบบแบบเราสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ไง
เอ อใช่
ยอดเลยว่ะ
อุ้ย
โอ้หมู่บ้านเอ
วาร์ป
บี ซี
ใช่เหรอพี่เฟรมอยู่บ้านพี่อย่าเพิ่งเปิดนะใคร
เอา หายไปแล้ว
เอ้าคือ
หมู่บ้านหายเอ้ยนี่ไงเจอละโอเ
อะไรวะ
อย่าอย่าเพิ่งเปิดประตูเลยเปิดประตูนะให้พี่เฟรมเก็บเตียงก่อนพี่เฟรมไปขุดเตียงให้ผมหน่อยได้ป่ะ
ค ได้ได้
เออ
เอาเตียงมาเยอะ
ได้ได้เอา
เอาทำไม
เตียงมาเยอะเดี๋ยวเราไป
เอา
ทำมาวะ
ใครเปิดประตู
สัตว์ไอ้เหี้ยทำเปิดประตูทำไม
อ๋อคือเราวาร์ปมันจะวาร์ปทุกคนใช่ปะถ้าเปิดประตูอะ
อ่าไม่ไม่วาร์ปเป็นคนวาร์ปมันจะสุ่มคนวาร์ป
เหรอ
อ๋อเหรอ
เอา
ใช่มันจะสุ่มคนวาร์ป
เฮ้ยมันวาร์ปทุกคนนะเว้ยกูก็วาร์ป
เออ
เอาไปเอาไปกูลองเปิดนะสามสองหนึ่ง
อันเนี้ย
วาร์ปไป
ไม่วาร์ปว่ะพี่ไม่วาร์ป
เออมันสุ่มคนวาร์ปผมบอกแล้ว
ไม่วาร์ปว่ะ อ่ะแล้วถ้าผมกดอ่ะ
เออว่ะไม่วาร์ปละ
เออไม่วาร์ปแล้วเออเออ
บายใจ
ผมว่านะเราพยายามไปให้ เอ พี ซี เปิดประตูทุกคนคือถ้าเกิด เอ พี ซี เปิดประตูเมื่อไหร่นะกูว่าแม่ง
อ่ะ
ไอ้ทำโดนไปแล้ว
ทำไปไหนอะ
เฮ้ยโดนดีดนิ้ว
ไอ้ทำโดนดีดไปแล้วทำโดนดีดไปแล้ว
เฮ้ยผมเจออีกอีกอันหนึ่งว่ะผมเจออีกอันหนึ่ง
อีกหมู่บ้านหนึ่งเออ
เฮ้ยสวยสวยสวย
เออ
เฮ้
นี่
นี่เรียบร้อย
เออเออ
ฉลาด
เออ
โอเค
สวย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 
มา ไปเดี๋ยวเราไปไปนั่นเลยไปนั่นเลย
เนี่ยบ่อลาวา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้
นี่ไงบ่อลาวาเนี่ยตรงเนี้ย
เอาเอาบอลนู้นบอลนู้นดีกว่าบอลนู้นดีกว่าบอลนู้นเท่กว่าเออให้มันได้อย่างงี้สิ
นี่ไงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
สรุปมันไปนรกได้จริงๆไหม <laughs> ประตูเวทเนี่ย
ไปได้ดิ
เนี่ยหมู่บ้าน
ไอ้ผม
เอ็น พี ซี ที่เจอ
มันอาจจะมีโอกาสนะแต่โอกาสมันน่าจะน้อยมากเลยอะอย่างที่ผมคิดนะ
เนี่ยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนี้ยแหละที่ไม่มีประตูแล้ว
เอ้ยสุดยอดเป็นอันนี้หมู่บ้านคุณภาพไง
ได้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 
ครับไปไปนรกกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราหาเราหาเราหา
ไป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 
gravel ก่อน gravel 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 อยู่ไหน gravel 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 ผมต้องหา gravel ก่อนอันดับแรกที่ผมจะไปนรกนะชิบหายแล้วแถวนี้มันไม่มีด้วย
อืม จัดไป จัดไป
พี่เฟรมมี gravel ปะมี gravel ปะ
เออมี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 
มาพี่ที่พี่มาพี่เอาเลย
ผมมีแต่
มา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 
gravel มาพี่นี่แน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 ่
เอาเอาเอา
คุณพี่คุณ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 จะเจอคุณคุณจะเจอโอ้โห
เออ
ขายากนั่นแหละ
เฮ้ยผมเจอหมู่บ้าน
นี่ไง
เอ็นพีซีอีกอันหนึ่งแล้ว
เจอละเจอละ มามาท้ามามามาเราจะไปลุยกันแล้ว
วู
ลุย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 
ไป้กันแล้วเหรอผมเจอหมู่บ้าน
ทำแบบเรียบง่าย
เอ็นพี ซี อีกอันหนึ่งแล้วนะเนี่ยตอนนี้หมู่บ้าน
มาทุกคน
เอ็น พี ซี กำลังหลับกันเลยเนี่ยพี่
อู้กระตก
เฮ้ยดีแล้ว เอ พี ซี หลับมาพี่ขุดท้องก่อนขุดท้องเอาคอไปก่อนอุ้ย
เอ้า
เอ้า ดูนี่ดูนี่
ไอ้มอนมอนเพื่อนมึงมอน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 
โอ้พ่อพ่อมาพี่พี่ดูพี่ดูมันมีอย่าคนลิงพี่ดูดิ
อุ้ยตาย
เอ้า ตัวอะไรเปิดประตูแล้วเจอหมู่บ้าน
อุ้ย
อืม
อีกหมู่บ้านหนึ่งเฉยเลย
อืมเอาไปเด้ ส่งกลับสู่ข้าวสาร
เจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
เออสวยสวยให้
ดีไหม
เฮ้ยเจอพริกเจอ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 พริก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 
ลองว่าอีกทีนึง
พี่พี่พี่
ให้มันมันวาร์ปประมาณมันมันวาร์ป
ต้องหาวิธี ทางรอดออกจากที่นี่ก่อน
เอ้า เย็ดเมม เชี่ยเชี่ยอยู่ที่กูพับ
ไอ้เหี้ยมันกดแก้กันเลย
เออเออ
ก็ก็เปิดประตูจะว้าไว้ไอ้บอล
เกิน
ไม่โอ้โห
หาย
เกินไป พี่มีได้ป่ะพี่พี่มีพี่มีไม้ป่ะเอาไม้ทำทำได้หน่อยดิทำไอ้
ตาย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  ทำอะไร
ทำทำโต๊ะครับทำโต๊ะครับ
ไปนึงไปนึงอืม
ที่นี่อันตรายจริงทุกคนผมบอกแล้วว่านรกเนี่ยเป็นที่ที่เราไม่ควรมานะที่น่าอันดับแรกคือเราควรที่จะแลกทองไว้ก่อนเพราะตอนนี้นะผมเลือกเล่นในเวอร์ชัน
อื ม
หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง นะครับและ หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่งเป็น
ใช่
ใช่ใช่
เวอร์ชันที่ แลกทองได้ง่ายสุดและในที่ทุกเวอร์ชันได้สร้างขึ้นมาจาก Piglin
ใช่เหรอ
รอ
ใช่ สิบหกจุดหนึ่ง แลกทองง่ายสุดเสร็จแล้ว สิบหกจุดสอง กับ สิบหกจุดสาม มันจะอัพให้ยากขึ้นเพราะว่ามันอยากให้มันยากๆไง
อ๋อ
มันง่ายเกินไปใช่ไหม
เออมันง่ายเกินไปเพราะว่า สิบหกจุดหนึ่ง ขุดแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
แล้วเราจะหาหินจากไหนอ่ะ
อะไร
ไม่มีที่ขุดหินอ่ะไม่มีหิน
อ้าวตายละนี่นี่มาเอาหินกับพี่นี่
ว้าวว้าวว้าวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวหาเดี๋ยวเราหาทองก่อนทุกคนไปตัดจับคนชาย
Two hours later.
มาพี่เราได้ ender pearl ครบแล้วนะพี่นะตอนนี้พี่ได้ ender pearl ครบยัง
อืมพี่ได้มาหกเองอ่ะ
หกอ่ะเมื่อกี้ผมโยนให้พี่แปดไม่ใช่เหรอแล้วแปดเข้าตัวใคร
ใช่ <laughs> มันไล่ยิง
อ้าว
ไม่รู้
ใครอ่ะ
เฮ้อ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 
โอ้โอ้ my god my god
ตบมัน ตบมันตบมันเดี๋ยวมันฆ่าเราก่อน
โอเคไปไปก็ได้แล้วทุกคนหลังจากที่เรา
อืม
โอ
ขังหมูไว้ในนี้นะคือในนี้มีหมูประมาณรับหลายตัวเลยนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอามันออกมานะครับปล่อยมันไว้ตรงนี้
้ เราจะลากงอกแล้ว
หลายตัว
แหละนะ ไม่ไปยุ่งกับมันเลยไปทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับต่อไปเราทำการไปไหนดีพี่
ฮะ
ไปไหนดี
ไป นี่ไงไปโลกเอนเดอร์
เออไม่ใช่ไปโรยเด้อดิไปนั่นก่อนดิไปหาแท่งเบรกก่อน
เอาชิบหายแล้วพี่ออกมา
อ๋อเหรอ
เออไปพี่เปิดประตู
อ้าวไม่นะพี่เฟรมมานี่ก่อน
ไป
ก็มาโลกปกติอะ
เฮ้ยใครไปไปวะใครไปวะ
ไม่เห็นไปไหนเลย
เอ้ยอย่าเปิดนะอย่าเปิดนะหยุดเปิดเถอะหยุดเปิดเถอะประตูรู้สึกว่าแม่งไม่ได้ไม่ได้ปลอดภัยนะประตูมันคือแบบอันตรายที่แท้จริงเลย
เออไม่เห็นไปไหนเลยอะ ประตูมันกลับไปโลกเดิมอะ
เออไปทุกคนเราไปหาแท่ง
ใช่ใช่ใช่
เออ
เบรกดีกว่าครับไป
งำงำงอ
ไหนเบรกปะ
ไหนไหนเราต้องทำเราต้องทำดาบพี่
ไหนเบรกวะไหนเบรกวะไหนเบรกวะ
เนี่ยดาบดาบพี่ได้ละ
ให้หาเบรกเจอปะ
หาเบสหาเบส
ต้องหา
ผมหาเบรกไม่เจอเลย
โน่นโน่นโน่นเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยได้ยิน
เจอแล้วเหรอ
ข้างหน้านี่
เสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วนั่นไงยิงไฟฟิวฟิวฟิวเลยน่ะโอ้
มีได้ปะมีได้ปะมีมี spawner ไป spawner ปะ
โน่นโน่นโน่นข้างบนมั้ง
ไม่ไม่ธรรมดาธรรมดาตัวเดียวโง่
โอ้โห
รอโอ้ตายแล้ว
จอกจัดจอกจัด ไปทำไปหา spawn เบรกกันดีกว่าไป
โง่ตายเถอะ
สวัสดีครับ
เป่งเป่ง
เออเว้ย
เป่งโอ้
อืม
ยอันตรายอันตรายอันตราย
อ้าวไปไหนกันนะ
ไอ้ห้าวมันห้าวมันห้าว
อันตราย นี
เร็วๆเจอ่แล้วเจอแล้วเจอจุดแล้ว
เออไม่ดับ โอเคโอเค
ไป
วับมาวับมาเร็ว
พวกพี่ก็เจอพวกพี่ก็เจอพวกพี่ก็เจอ
อะไรครับผมเจอแล้วครับ
รอ โอ้ my god ผมจะตายแล้วไม่นะ
เออ
เฮ้ยถามไม่ตายหรอกถามไม่ตายหรอก
ไอ้ไอ้ทำไปหาอะไรทำตัวเปล่า
เออว่ะเออทำไม่หาทำไมมันตัวเปล่า
เออมาแล้ว
มา
สวยละสวยละเอ้ยเอามันกัดพี่มันกัดพี่
โอ้ my god ไปไปไป
เอาดิเอาดิเออเอาหนึ่งแล้วเว้ยสุดยอดไปสุดยอด
เออได้หนึ่งละ เอาวะเอาวะเอาวะ
เรามันอัจฉริยะจริงๆเลยนะนักฆ่าเบสในตำนาน
เออแน่นอน
ชัวร์
แปะแปะแปะ
แน่นอนแน่นอน
ๆนี่โอ้โหแบบไม่ง่ายแบบไม่ง่ายนี่โซใช้
แปะแปะแปะ
โอ้
soul sand ด้วยใช้ soul sand ด้วยรวยเกินน้องๆนี่
มึงทำเป็นบ้านเลยเหรอเนี่ย
อืมโซแซน
เฮ้ยเราต้องขอเราต้องรอบเป็นไงไม่ให้มันบินเออไปทุกคนอีกสิบปีนะครับเดี๋ยวเราทำการรอนะน้อง
ใช่ใช่ไม่ให้มันบินออกไงพี่
เตรียมวาร์ปไว้
ไปพี่เรามีแท่งเบรกครบแล้วพี่ไปกด warp ดีกว่า
เออไอ้วาร์ปไอ้กูวาร์ป
ไม่พี่เฟรม warp อีกรอบพี่ warp อีกรอบ
ไม
เอาพี่เนี่ยไม่ได้พี่กดไม่ได้ถ้ากด
ชิบ่หายแล้ว เอ้า
ไม
ในโลกจริง
ชิบหายแล้ว
่
ป่ะ
อ้าว
ทีพีมาแล้วพี่
เออทีพีก็ได้
อ้าว อ๋อ
มากันแล้วพี่
โอเค
โอ้โห
โอเค
เดิน
อันตรายเหลือเกินที่นี่แม่งเกินไปว่ะ
เอา
อึ๊บบับ
อ้าว
เฮ้ยเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน
รอพี่เฟรม
เออเนี่ยพี่อยู่หมู่บ้านเนี่ย
ใช่เหรอเอ้ยเอ้ยอยู่หมู่บ้านเหมือนกันเลยตรงเนี้ยยังไม่
เออ
เออ
เออตรงเนี้ยแหละที่ยังไม่ได้สำรวจระวัง เอ็น พีซี
โอ้ยโดนบับ
กำลังเปิดประตูนั่นไง
ไม่
warp ไปแล้วเอ้ยก็อยู่ใกล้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 คือเหมือนมัน
เปิดก่อน
warp มัน warp นะแต่มัน
ใช่ใช่ใช่
warp ไม่ได้ไกลเว้ย
มัน warp ไม่ได้ไกลเออใช่
ใช่ใช่ใช่มันมันแล้วแต่มันจะสุ่มเหรอมั้ง
มัน warp แบบใกล้ๆเว้ย
อ๊บมา
นี่ไง
อืมใช่มันจะ warp
พี่วาร์ปอีกแล้ว
เอ้ย
ไกล warp ใกล้อ่ะ
ผมเริ่มรู้วิธีการผมเริ่มรู้วิธีการใช้ warp แบบมีสติแล้วว่ะพี่
ทำไง
อุ๊
ยังไงวะ
ทำไงทำไง
ฮะ ชุบ
ทำไง
ทำหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งครับ
ลกออกมา
ผมเนาะผมผมสามารถใช้ warp ไปที่หมู่บ้านได้เลยว่ะเหมือนแบบผมว่านะมันจะเป็นการจุดเหมือนมันจะเป็นการจัด position ว่ามันจะมันจะคำสั่งอ่ะผมรู้แล้วคำสั่งตัวกลางมันคืออะไร
คืออะไร
ตัวกลางมันคือการทับ spread พี่ทับ spread คือการที่ว่าเราจะทำการให้ผู้เล่นเนี่ยกระจายออกไปในพื้นที่ที่มันถูกกำหนดเอาไว้ก็คือไอตัวคำสั่งคำสั่งของเกมเนี่ยก็จะเป็นว่าเราอ่ะจะให้เมื่อเปิดประตูปุ๊บจะเป็นการทับ
อ๋อ
spread ใน x y z นั้นที่เรายืนอยู่ตรงจุดแรกอ่ะไปในพิกัดนั่นอ่ะในหนึ่งร้อยในหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบล็อก
ใช่เหรอ
เออก็แปลว่า
ว้าว
data แปลว่า data pack นี้ทุกคนมันจะทำการให้ spread ผู้เล่นอ่ะหรือว่ากระจายผู้เล่นอ่ะว้าไปในจุด random หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบล็อกในช่วงพิกัดที่เรายืนอยู่
โอ้
อ๋อ
หนึ่งร้อยเลยเหรอ
เออเพราะฉะนั้นนะครับเรามีโอกาสที่เราจะหันหน้าไปที่ เอ็น พี ซี หมู่บ้านใช่ไหมแล้วเรา warp กลับไปที่หมู่บ้านได้
อืมอย่างนี้นี่เอง
เพราะว่ามันเพราะว่ามัน warp ในพิกัดที่หนึ่งร้อยก็ถึงสองร้อยบล็อกนะจากที่ผมคิดนะอันเนี้ย ป้าทุกคนเราทำการไปดีกว่าครับน้องๆเออ
รู้สึกมีแผนชั่ว
เชียร์นี่แผนชั่ว
เปิดประตูดิ
ป้าทุกคน
เออ
ป้าตัดแบบคน
วาร์ปวาร์ป
โอ้เยอะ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 พี่เฟรมเยอะเยอะเยอะพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
เชี่ยโคตรเยอะเลย
อย่างเยอะเลยไอ้ท้าพี่เฟรมโอ้ยเกินเกินเกินอาหารหมดแล้วว่ะพี่มีอาหารเหลือปะอาหารหมดแล้ว
เหลือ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 
ได้ได้ได้หนึ่งแป๊บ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 ทุกคน
ไม่นะ
นี่นี่นี่เนื้อเน่าเนื้อเน่าเอ้ยไม่ใช่เนื้อเน่า
โอ้เนื้อเน่าโอ้โหไม่ให้กูกิน
เนื้อแกะ
ให้กินเนื้อสดขอบคุณมากครับพี่
โอ้เยอะจัดจัดเลย
สุดยอดเลยพี่เอ้ย
เอ้ยนี่นี่มีมีขนมปัง
แม่
โอ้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 
โอ้นมปังนมปังนมปังนี่แหละ
มาอีกแล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออ
อืม
ไปพร้อมครับพร้อมไปยัง
ลุยลุย
นี่ดีเอ็นดีเอ็นดีเอ็นไปครับ
ไปเลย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 
โอ้ my god
ไป โอ้โหแล้วเกิดที่ทุเรศมาก
ตาม
ปรับตายตายตายของไม่ตกเปล่า
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปโอ้โหแล้ว
อ๋อ
โอเค
ตายของตกเลยนะ
เกิดที่โคตรทุเรศเลยทุกคนตอนเนี้ย
โอ้ดูดิดูที่เกิดดูที่เกิด
ที่มึงทุเรศมากเลยที่เกิดอะเกินอะที่เกิดอะนะโอ้โหไป
เตียงก่อนโอเค
ขึ้นไปไงดีวะ
ไปพี่ไปพี่ไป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 เอ้ย Enderman ไล่ผม Enderman ไล่ผม Enderman ไล่ผม
สวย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 
โอ
ชิบหายแล้ว
้ เอาแล้วเราจะวางเตียงยังไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสอนเดี๋ยวค่อยสอนเดี๋ยวค่อยสอนเอ้ยเราไม่ได้วางอย่างงี้ไม่ได้วางอย่างงี้ทำไม่ได้วางอย่างงี้เดี๋ยวกูสอน
มันวางข้างบนน่ะ
เอออย่างงี้ให้เราต่อตัวขึ้นอย่างงี้ใช่ป่ะเสร็จแล้ว
โอ้ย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 
เสร็จแล้วเรา เสร็จแล้วเราวางเตียงกันเลยเฮ้ยพี่เฟรมไอ้ทามไอ้ทามเอาเตียงมาให้กูหน่อยเอาไอ้ทามเอาเตียงให้กูหน่อย
มันยิงมาแล้ว
กูจะตายเพราะ Enderman นี่แหละ
เอาเตียงให้กูหน่อย โอเคโอเคโอเค
เอาไปเลยไปเลย
ได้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 เฮ้ยเอาหนังหนังทำชุดดิ ชิบหายไม่มีไม้
ไปเอาไป ไม่นะ
โอ้ยพี่เฟรมตาย
ไม่พี่เฟรมแตกแล
ใจว่าเอนเดอร์แมน
พี่พี่พี่เอาพี่เอาพี่ไปเอาอุปกรณ์พี่กลับมาไปเอาอุปกรณ์พี่กลับมาเร็ว
้ว
อยู่ไหนวะหาไม่
หาเลยพี่หาเร็ว
ไม่
เจอ
ผมกำลังโดนไล่อยู่
เอา
พี่หาเร็วหาเร็วพี่หาเร็วหาเร็ว
อ่า
เราจะ ไม่ไอ้ทามตายหาที่พี่มาหาที่พี่มาเอาอุปกรณ์เราคืนมาอุปกรณ์
เออเดอร์แมนค่ะ
มาแล้วมา
เราคืนมาทำ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แล้ว
ไอ้พี่หลบพี่หลบพี่หลบ
โอเคหลบแล้ว
โอเคระเบิด
เออ
โอ้โห
ระเบิด
โดนระเบิดไปไหนก็ไม่รู้แอะ
ระเบิดไปดูระเบิดไปดูระเบิดไปดูแล้วว้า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 ว
พี่บีพี่พี่ปิวอ่ะ
ใช่เหรอพี่ปิวเลยเหรอชิบหายแล้ว
อยู่ไกลมาก
Enderman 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 กูอีกแล้วไอ้พยายามพยายามอยู่ตรงกลางอย่าพยายามอยู่แถวกลางนะจนกว่ามังกรจะบินมา
อ่ะนี่เอาไปเอาไป
โอเคโอเคอย่าอยู่แถวตรงกลางจนกว่ามังกรจะบินมานะโอเคไหม ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นมังกรไม่งั้นมังกรมันจะยิงมาตรงกลางทำให้เราไม่สามารถใช้ใช้พื้นที่ตรงกลางได้
อืม
มาเอ้ยเอาบล็อกไปบล็อกไปทำบล็อกไปบล็อกไปบล็อกไป
ไหนไหนเอามามา
บล็อกเหลือบล็อกเหลือไม่ไกลเดี๋ยวเอาไปเถอะ เอาไปจัดการเอาไปจัดการให้ก่อนเอาไปเอาไปเตรียมเอาไปเตรียมเคลียร์มาเตรียมเคลียร์มัน
โอเคโอเค
เรามังกรบินกลางครับเรามังกรบินกลางครับจังหวะนี้เรามังกรบินกลางนะฮะ มันผสมเตียงกำลังกันมา
ไปเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นต้นไหนบ้างแล้วอะพี่
บินแล้ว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 
หืม
ขึ้นต้นไหนบ้างแล้วอะ
อุ้ย
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แต่ต้นสูงยังเลย
โอ้ตายตายตายพี่เฟรมตาย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผม
โอ้โหพี่
เอาบอล
อ้าวไม่นะ
ตาย
ไอ้บอล
เย้
บริจาคของมา
โอเคโอเค
แล้วมันลงมาแล้ว
ลงมาละอืม
หมดแล้วแล้วอุ้ย
เออเอาเลย
อืม
อุ้ย
เออ เอ
เออ
อุ้ย
อ เอ
เอ
เออ
อ
อ นี
เอออัน่นี้อะไรกูเนี่ย
เออ
<laughs>
เอ
เออ
นี่ไง
อโอ้โหดิ้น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 
เอ
เป
เจ็บเจ็บหนักเจ็
อ
ิดกับโกโก้คัน
บหนัก
เออ
เอ
อื
อ
ม
เออ
เออทีละทีละทีละเออ
เออโอ๊ยกระไดกระไดไกล โอ้โห ตัวที่เกือบตายพี่ชิบหายแล้ว
เออ เกิดอะไรขึ้นวะ
เออพี่
โอ
เออ
ฝาก้ฉันหน่อยพี่แบม
my god
มันฆ่าหมดทุกคนเลย
อ่า
ใช่เหรอเอา
เอออ้าว
สรุปเราแพ้กับมังกรนะครับ ไปคลิปนี้ก็ไม่มี
<laughs>
จริง
อะไรมากนะผมประตูก็วาร์ปได้นะทุกคนก็สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยครับบายพอ
ไม่ โอ้
อะไรวะ
เลิกนอน